Real Madrid นะครับเป็นสโมสรที่ได้รับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดนะครับผมแต่ว่าจาก EP ที่แล้วเรานี่เกือบตกรอบแรกเหมือนกันนะเกือบแย่ครับสำหรับยุคของเธอยุคนี้นะครับผมแล้ววันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMeen นะครับผมวันนี้อยู่กับซีซั่นของนัทเทิดอีกเหมือนเดิมนะครับผมจาก EP ที่แล้วนะที่เราสามารถเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้ครับโดยเป็นที่2นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในรอบต่อไปนะครับเราจะเจอกับใครนะครับแล้วมีใครเข้ารอบมาบ้างนะครับผมเอาละครับแล้วรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะมีโรม่าครับเจอกับเชลซีนะครับบาเยิร์นมิวนิกครับเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ Real Madrid ครับทีมของนัทเทอร์นะเจอกับทางด้านของสเปอร์นะครับผมโอลิมปิกลียงเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ส่วนอีก 8 ทีมก็จะมีปอร์โตอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ไอเบอร์กาโมนี่มันเข้ามายังไงวะเนี่ยไปเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็วียาริวครับเจอกับวูฟแต่ว่าวูฟมาจริงแม่งเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะ แล้วก็เซบีย่าครับเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมสำหรับในเดือนนี้เป็นเดือนมกรานะครับเป็นเดือนที่ตลาดนักเตะเปิดอีกแล้วนะก็เตโอเฮอร์นันเดสที่เราได้ซื้อไปตั้งแต่ EP ที่เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะก็น่าจะเข้ามาใน EP นี้นะครับผมก็สำหรับเกมวันนี้เราจะมีแมตช์ซูเปอร์คัพนะครับแล้วเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดอีกแล้วครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม นี่ฮะโอ้โหเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ครับแล้วก็มาแล้วครับเตโอเฮอร์นันเดสครับจากเอซีมิลานนะตอนนี้เราก็จะมีแบ็กซ้าย2ตัวแล้วนะเป็นเมนดี้กับทางด้านของเฮอร์นันเดสนะครับ นี่ฮะผมคือเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมย้ายมาจากเอซีมิลานนะครับโดยค่าตัว142ล้านนะครับผมแล้วก็เล่นในตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะครับและเกมแรกวันนี้ของเราจะเจอกับทางด้านของเอสปันยอลนะครับผมทีมอันดับที่12นะครับตอนนี้ตารางคะแนนในลาลีก้าสเปนของเราก็อยู่อันดับที่1ครับทิ้งบาร์เซโลนาอยู่ประมาณ4คะแนนนะครับแล้วตามมาด้วยแอตเลติโกมาดริดครับ แล้วก็เซบีย่าครับแล้วก็เรอัลเบติสนะส่วนแมตช์นี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านของเอสปายอลกันเลยนะครับผม Let's go เอาล่ะครับแล้ววันนี้เตโอเฮอร์นันเดสครับจะได้โอกาสลงสนามเดบิวต์แมตช์แรกกับทางด้านของ Real Madrid นะครับผมเอาล่ะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับผมของ Real Madrid ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเอสปันยอนนะครับวันนี้ลูกทีมของนัทเทิร์ก็จะมีเตโอเฮอร์นันเดสนะที่เพิ่งย้ายเข้ามาครับได้ลง สนามเดบิวต์แมตช์แรกกับ Real Madrid ไปเลยนะครับผมสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสครับนี่ครับกัปตันจูของเราก็ฟอร์มดีมากๆครับช่วงนี้เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับ Real Madrid จะบุกจาก ซ้ายไปขวา โชมินี่ออกไปให้กับเตโอ แล้ววันนี้แจ็คสันต่อมาที่บาเบเด้ โอ้โหจังหวะแรกครับบาเบเด้กดไปแล้วครับ1-0ครับโอ้แล้วดูทำเกมขึ้นมาครับบอลมาแจ็คสันแล้วต่อมาบาเบเด้ลูกนี้พลิกหนีแล้วกดขวาลูกนี้หายเลยครับคู่วาเวเด้ฮะตัวนี้ตัวความหวังครับ บอลมา เข้ามาข้างในติดอยู่ที่กุสโตเสียบอลหน้าประตูโอ้โหเกือบโดนแล้วยังไงเดลิกเสียบอลแล้ว ยังไงคาเมโล ยังได้อยู่หรือเปล่าโอ้โหลาโซ่โขกลูกนี้ก็ออกไปครับ แล้วแทงมาให้กับคาเมโลโดนกันลิก คาเมโลพามาคาเมโลพาเข้ากรอบเขตโตแล้วกดขวาลูกนี้แล้วกูตัวก็เซฟไม่ได้โอ้โหยังไม่เสียประตูครับ ให้ไปที่วาเวเด้ ออกไปให้ที่แจ็คสันลูกนี้โอ้โหแล้วชุดมันคล้ายๆกัน แล้วแจ็คสันลากเข้ามากดซ้ายโอ้โหข้ามคานไปครับลูกนี้เวนิซุสเห็นเตโอขึ้นไปแล้วเตโอเฮอร์นันเดสตบกลับมาที่แจ็คสันพลิกหนีมาแล้วปั่นขวาโอ้โหเป็นแอสซิสต์ของเตโอเฮอร์นันเดสครับลูกนี้โอ้ดูฮะถือว่าได้เตโอมานี่กับซ้ายนี่หวือหวาขึ้นครับมีเมนดี้นี่ก็คือไวนะแล้วก็ได้เตโอมาก็ถือว่าขึ้นมาทำเกมช่วยทีมได้เยอะครับสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสครับแล้วก็ลูกนี้แอสซิสต์ให้กับแจ็คสันยิงเข้าไปครับ มาที่ลาโซแทงมาให้กะคาเมโลลูกนี้สวยครับคาเมโล ดวลกับเดลิกแล้วกดซ้ายโอ้โหแล้วยังไงต่อลูกนี้ตบกลับมาโอ้โหติดที่ลูดิเกอร์ เดี๋ยวบอลจะได้สวนหรือเปล่าแล้วโอ้โหเวนิซิอุสสวนขึ้นมาเวนิซิอุสพาหนีขึ้นมาเวนิซิอุสมีใครไหมข้างในเวนิซิอุสเห็นแจ็คสันโอ้โหแล้วให้ไม่ดีครับลูกนี้ คาเมโลออกมาแล้วลาโซกะชากหลุดขึ้นมาลูกนี้โอ้โหที่โบกุตัวยังออกมาเซฟไว้ได้ครับ กุสโตออกมาที่โรดิโก้ครึ่งหนึ่งจังหวะ โรดิโก้แทงมาที่บอลเบเด้ โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหโรดิโก้หนีมาแล้วบอลเบเด้ว่างคนเดียวตรงนั้นแล้วดีดไซก้อยลูกนี้ก็ ไม่เหลือแล้วครับหน้าประตูตรงนี้โอ้โหบอลเบเด้ครับมีลุ้นแฮตทริกแล้วครับเอาละครับแล้วเปลี่ยนนิโคลัสแจ็คสันออกครับวันนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับส่งเจ้าหนูเปปป้าลงมาครับ ขึ้นมาที่แบ ให้มาที่โอ้โหแล้วคาเมโลพลิกสวยแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหโดนจนได้ครับสำหรับ Real Madrid ครับเสียประตูทุกแมตช์จริงๆครับโอ้ลูกทีมนาเทิดโอ้ดูครับลูกนี้ให้มาแล้วกอลี่ ตบมาที่ คาเมโลครับโอ้โหแล้วคาเมโลยิงจนได้ครับลูกนี้ กดขวาที่โบกูตัวพยายามปิดมุมแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับ ให้มา เบอร์ริ่งแฮมเห็นช่องนี้ให้กะปั๊บป้าหลุดขึ้นมาปั๊บป้าโอ้โหติดบล็อกครับลูกนี้ บอลเวเดยกมาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงเดลิกครับ เดี๋ยวบอลออกมาที่ปั๊บป้า ปั๊บป้าปั๊บป้ายังไงปั๊บป้าพลิกโอ้โหดูปั๊บป้าครับไอเด็กเวรคนนี้ <laughs> ไอเด็กนรกตัวนี้มันของจริงครับโอ้โหขึ้นมาจากอะคาเดมี่แล้วแจ้งเกิดกับยุคของนัตเตอร์ครับดูฮะความสามารถเฉพาะตัวผู้เล่นของเอสปันยอนยืนอยู่ตรงนั้น 4-5 คนแต่ว่าหนีไปได้ครับแล้วเข้าซ้ายข้างถนัดครับกดด้วยซ้ายเข้าเสาสองไปครับลูกนี้โอ้โหของจริง เด็กนรกตัวนี้ครับ เบอร์ลิงแฮมยกมาให้กับเวนิซิอุสเวนิซิอุสเอาบอลลงได้แต่ว่าโดนแย่งไปบอลอยู่ที่ซาไล ให้มาที่บาเวเดบาเวเดเห็นช่องของโรดิโก้โรดิโก้โรดิโก้ยกให้กับปั๊บป้าลูกนี้ปั๊บป้าโอ้โหติดเซฟเฉย โอ้แล้วก็จบเกมการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับก็ Real Madrid เปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนไปได้4-1ครับ เอาละครับสำหรับเกมการแข่งขันนะต่อไปเป็นซูเปอร์โคปานะครับผมก็เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดอีกแล้วนะครับเจอกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะกันครับผมสำหรับแมตช์นี้ let's go เอาละครับวันนี้ก็เป็นศึกซูเปอร์โคปานะครับผมเป็นบอลถ้วย ของสเปนนะ ก็วันนี้ ดาร์บี้แมตช์อีกแล้วครับเจอกับราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับผม เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซานติอาโกเบร์นาบิวของ Real Madrid ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ แอตเลติโกมาดริดนะเห็นขึ้นมาแวบเมื่อกี้เป็นรอบ semi-final เหรอเอาละครับกัปตันจุกวันนี้นำทีมมาวันนี้ลูนินนะครับได้ลงเฝ้าเสาแทนชิโบกุกตัวครับในวันนี้เอาละครับสำหรับซีตัวจริงของทางด้าน Real Madrid เจ้าบ้านครับประตูเป็นลูนินครับกุสโตสโตนเดลิกเมนดี้ครับ4 back four ครับกองกลางเป็นเบอร์ลิงแฮมจัวเมนดี้แล้วก็บอลเวเด้ครับข้างหน้านี่ใช้เป็นปั๊ปป้าครับที่ยืนเป็นหน้าเป้าวันนี้ครับซ้ายขวานี่เป็นเวนิซุสแล้วก็มาดูเอเก้ครับส่วนทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับโอบักครับคาบาคาครับอีนาโชนะครับแล้วก็โตโมลี่ครับโรดี้กอเลอาครับแล้วก็เดเปาครับคอนด็อกเบียครับคาราสโกหน้าคู่เป็นคุณย่ากับเดปายนะครับวันนี้ เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับ Real Madrid จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ ออกมาที่สโตน เอาแล้วสโตนให้เมนฟิสเดปายเฉย แล้วยังไงลูกนี้หลุดมาลูนินโอ้โหเยสโตนไอ้สัส โอ้สโตนทำไรครับลูกนี้ โอ้โหแล้วดูฮะสโตน assist ให้เมนฟิสเดปายเฉยครับ โอ้โหสโตนไม่น่าเชื่อครับพลาดง่ายๆครับเสียประตูอีกแล้วครับสำหรับลูกทีมของนัทเทอร์ครับ ไอ้เบอร์ลิงแฮมมีพื้นที่เบอร์ลิงแฮมเอ็นปัปป้าตรงนี้ปัปป้าแทงมาที่วาลเวเด้ โอ้โหเอาคืนไวเหมือนกันครับสำหรับ ลูกทีมนัทเทอร์ครับ นี่ฮะดูครับปัปป้าพลิกมาแล้วเห็นวาลเวเด้ช่องนี้แล้วกดซ้ายผ่านมือของโอบักเข้าไปเลยครับโอ้โหวาลเวเด้ตอนนี้ก็เป็น playmaker ให้กับทีมในยุคของนัทเทิร์ไปแล้วนะครับสำหรับวาลเวเด้ครับ ขึ้นมาที่เอาแล้วกอนด็อกเบีย กดขวาลูกนี้โอ้โหเฉียวเสาไปครับ กอเรอาโอ้โหแล้วหนีเมนดี้ไปได้ครับกอเรอาหลุดขึ้นมาที่กาบขวายกขึ้นมาลูกนี้แล้วสโตนโอ้โหโขกไว้ได้ ให้ต่อมาที่เบอร์ลิงแฮม เกมไม่ได้พักหายใจหายคอครับเบอร์ลิงแฮมพาขึ้นมาเบอร์ลิงแฮมเห็น นี่ครับมาดูเอเก้หลุดขึ้นมาต่อไปที่ วาลเวเดให้ไปที่ ปัปป้าโอ้โหเวนิซิอุหลุดมากดซ้ายโอ้โห2 assist ของไอ้หนูปัปป้าครับดูครับสวนกลับมาแล้วปั๊บป้า assist ให้กับเวเนซุจูเนียร์วิ่งเข้ามากดซ้ายลูกนี้ไม่ต้องจับครับผ่านมือของ โอบักเข้าไปครับตะข่ายแทบขาดครับลูกนี้โอ้โห คุณย่าพาขึ้นมาคุณย่าออกไปให้กับคาราสโกหนีกุโซมาแต่ว่าเจออยู่กับสโตน แล้วต่อมาให้กับเมนฟิสเดอร์ไปแล้วคุณย่ากดโอ้โหแล้ว ลูนินขับมารับไว้ได้ครับ เมนดี้ให้ไปที่เวนิซุส โอ้โหเวนิซุสหลุดขึ้นมาเวนิซุสสับเวนิซุส โอ้โหไม่ได้ยิงครับลูกนี้ เดปายออกมาให้กะกอเลอาแทงกลับมาที่เดปายลูกนี้เดปายหลุดขึ้นมาเดปายยก ติดอยู่ที่กุสโตโอ้โหแล้วยังไม่ได้เคลียร์ไม่ขาดกุสโตยังมาดักไว้ได้สวย ให้มาเวนิซุสโอ้โหเวนิซุสพลิกหนีสวยเวนิซุสเห็นวาเวเดแตะหนีออกมาวาเวเดครึ่งแล้ววาเวเดโอ้โหบักยังปัดไว้ได้ครับลูกนี้ คอนดักเบียร์ให้เดเปา โอ้โหแล้วจูดเบอร์ลิงแฮมดักไว้ได้สวยจูดให้ต่อที่วาเวเดหลุดขึ้นมาวาเวเดยังไงครับวาเวเด เห็นปั๊บ อย่างนิ่งครับวาเวเด ดูฮะวาเวเดลูกนี้จริงๆยิงเองก็ได้ครับแต่ว่า เลือกที่จะยกไปให้ทางด้านของปั๊บป้าครับแล้ว กดขวาข้างไม่ถนัดครับแต่ก็เป็นประตูให้ครับโอ้โหบักกลับมาตำแหน่งไม่ทันแล้วครับ เวนิซุสสับ 1-2 แล้วก็สับไปต่อเวนิซุส สับอีก 1-2 แล้วก็ ให้ต่อไปที่ปั๊บป้าหลุดขึ้นมาโอ้ยิงแล้วเป็นออฟไซด์ไปครับ โอ้แล้วมีถอดเลยครับถอดเป็นวาเวเด้ปั๊ปป้าครับส่งแจ็คสันกับทางด้านของโรดิโก้ลงมาเล่นแทนครับ ชัวมินีต่อมาให้กับบาฮิมสวย บาฮิมเห็นแจ็คสันช่องนี้แจ็คสันถึงหนึ่งจังหวะแล้วแจ็คสันยิงโอ้ โห สัมผัสบอลจังหวะแรกครับสำหรับแจ็คสันแม่งยิงเฉย ดูฮะบาฮิมแทงมาครับแล้วนิโคลัสแจ็คสันครึ่งหนึ่งจังหวะแล้ว โกดขวาลูกนี้เต็มข้อครับนิโคลัสแจ็คสัน แล้วยังได้อยู่ แล้ว เมนดี้โอ้แล้วจบการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับ Real Madrid เปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในซูเปอร์โคปาไม่ได้4-1ครับลูกทีมของเนเธอร์ดุเดือดจริงๆครับแต่ว่าเสียประตูทุกแมตช์ก็ไม่โอเคเหมือนกันครับ โหนี่ฮะนิโคลัสแจ็คสันครับลงมาสัมผัสแรกก็เป็นประตูครับถือว่าเป็นสัญชาตญาณกองหน้าของจริงครับสำหรับทำเนียบดาวซันโวตอนนี้นะครับที่1ก็เป็นมิตโตวิชครับที่2ก็เป็นแจ็คสันนะที่3ก็เลวานครับตามมาด้วยคอเรอาแล้วก็กิสมันนะครับผมละครับแล้วก็เอเดนอาซาครับหมดสัญญากับทีมครับทีมก็ นาเทิร์ดก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญานะครับก็ปล่อยให้เอเดนอาซาไปอยู่กับทีมที่จะได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ครับ แล้วอาซาย้ายไปวูฟเฮ้ยแล้ววูฟเป็นวูฟมันได้เล่นยูฟ่าด้วยนะโอ้โหเอาแล้วครับมีโอกาสที่จะได้เจอนะครับถ้าวูฟเข้ารอบลึกๆนะ สำหรับเกมนัดต่อไปครับก็มาเตะซูเปอร์โคปาต่อเลยนะครับแล้วเจอกะทางด้านของวียาริวนะผมขอดูก่อนอ๋อมันเป็นรอบชิงซูเปอร์โคปาครับรอบที่แล้วก็เป็นรอบ semi-final ครับที่เอาชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมาได้เอ้ยวียาริวชนะบาร์ซ่ามา1-0ครับแล้วก็มาเจอกันในรอบชิงนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ครับที่เจอกับวียาริวครับที่อาบันคาบาลิดอสนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกับวียาริวกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เอาละครับแล้วสำหรับแมตช์นี้ครับเป็นรอบชิงซูเปอร์โคปาของสเปนนะครับวันนี้ก็ได้คู่ชิงเป็นทางด้านของวียาริวนะเอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามอาบันคาบาลิดอสของใครไม่ได้รู้นะครับผม ก็เป็น Real Madrid ครับ Real Madrid ครับเจอกับทางด้านของวียาริวครับวันนี้รอบชิงครับโอ้โหถ้วยซูเปอร์โคปาก็สวยนะเนี่ยโอ้โหถ้วยซูเปอร์โคปานี่นะเธอจะได้สัมผัสหรือเปล่าครับวันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า90นาทีนี้ใครจะได้สัมผัสถ้วยซูเปอร์โคปานะครับเอาละครับรายนาม11ตัวจริงวันนี้จิโบกุกตัวครับกุสโตลูดิเกอร์เดลิกแล้วก็เตโอฮนันเดสครับกลางเป็นเบอร์ลิงแฮมโมดิตวาเวเดครับ3ตัวลุกจะเป็นเวนิซุสแจ็คสันแล้วก็โรดิโก้นะครับผมสำหรับทางด้านของวิยาริวครับเป็นซิลวาครับคาฟูครับวาลานจิมิเนสครับโมจิก้าครับปีโน่ครับทิสกุลอสนะครับเป็นกัปตันทีมวันนี้แล้วก็โมเรโนคู่กะโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับเอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับวิยาริวชุดเหลืองจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ90นาทีนี้ใครจะเป็นแชมป์ซูเปอร์โคปาของสเปนไป ให้ต่อมาเฟอร์มิโนแล้วเจอหลาดโมเรโนยิงโอ้โหที่บวกตัวยังรับไว้ได้ครับมาที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมโอ้แล้ววาเวเดวิ่งช่องนี้สวย วาเวเดยกให้กับแจ็คสันลูกนี้วิ่งมาโค้งโอ้โห ไม่ได้ วาเวเดยกมาเดนลิกไม่ถึงครับลูกนี้ แล้วเคลียร์ออกไปลูกนี้แม่นกะทางด้านของเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมตบกลับมาที่เตโอเฮร์นันเดสเตโอยกมาลูกนี้ถึงลีโรดิโก้โหชนคาน ยังไม่ได้ครับแล้วตบมาที่โรดิโก้อีกที โรดิโก้ โอ้โหออกไปแล้วครับลูกนี้น่าเสียดายครับแม่นกะโรดิโก้โรดิโก้โรดิโก้ให้มาติดดูที่โรดิโก้ให้มาที่แจ็คสันพลิกหนีแจ็คสันเข้าซ้าย โอ้โหแล้วออกบอลไม่ดีเองครับสำหรับซิลวาครับ แล้วพยายามปัดแล้วครับแต่ว่าก็ยัง แรงพอที่จะเป็นประตูไปครับสำหรับนิโคลัสแจ็คสันครับ โดนสวนขึ้นมาที่โมเรโน โมเรโนให้ไปที่เอ้าเฟอร์มิโนโอ้โหแล้วหลุดเลยครับเสียตำแหน่งแล้วเฟอร์มิโนยิงโง่ที่พวกตัวปัดไว้ได้ครับ วินิซิอุสจะต่อให้มาที่วาเวเดได้อยู่ วาเวเดวาเวเด ให้ไปที่แจ็คสันโอ้โหตรงตัว นิโคลัสแจ็คสันตบมาที่วาเวเดวาเวเดวางยาวมานี่เลยครับเวนิซุส เวนิซุสจูเนียร์เวนิซุสจูเนียร์ตัดเข้าในเวนิซุสเวนิซุส เวนิซิอุสโอ้โห เกม counter attack ลูกนี้ โอ้โหดูฮะ อ๋อนี่เป็นทางด้านของเวนิซุสครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวมาแล้วก็กดขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ ฟอร์มิโนยังไงออกไปที่ซาฮาซาฮาตบกลับมาแล้วยิงลูกนี้ก็เข้ามือของทิโบกุกตัวครับ โรดิโก้ ให้มาที่กุโซกุโซต่อมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมยกมาแจ็คสัน มาที่โอ้โหดูการเข้าทำครับ โอ้โหจบที่วาเวเดอีกแล้วครับ ดูลูกนี้ครับโอ้โหเบอร์ลิงแฮมแล้วยกมาที่แจ็คสันฟาดมาต่อมาที่วาเวเดลูกนี้ไม่ต้องจับครับวอลเล่ด้วย ทางซ้ายเท้าที่ไม่ถนัดแต่ก็แม่นยำครับเข้าประตูไปครับลูกนี้โอ้โหทำกันขึ้นมาสวยครับลูกทีมของเนเธอร์ เอาครับแล้วก็โอ้โหเป็น action สุดท้ายของเจ้าตัวเลยครับสำหรับบอลเวเด้ครับ ถอดออกไปพักเลยครับนาเทิด ออกไปที่กุสโตกุสโตมาที่มาดูเก้มาดูเก้ต่อมาที่บาฮิมแทงมาที่แจ็คสันโอ้โห โอกาสเป็นแชมป์นี่สดใสเหลือเกินครับแล้วบาฮิมแทงลูกนี้แจ็คสันก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับโอ้กดขวาเข้าไปครับนำห่างเป็น4-0ครับโอ้โหโอกาสเป็นแชมป์นี่คือสดใสแน่นอนครับ เวนิซุสเวนิซุสแรงยังเหลือเวนิซุส เวนิซุสสับหลอกแล้วเวนิซุสเข้าขวาปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบหายครับ ซาฮาโดนอยู่กับกุโซซาฮาแทงมาลูกนี้ดากดโอ้โหชนคานแล้วยังไงโอบาฮิมตัดไว้ได้ เวนิซิอุส ออกมาที่เตโอครับเตโอหลุดขึ้นมาลูกนี้เตโอคือเตโอเข้าซ้ายแล้วเตโอกดเลยแล้วกัน <laughs> แล้วเตโอเฮอร์นันเดสครับทำประตูแรกให้กับ ตัวเองแล้วก็ในชุดสีเสื้อของ Real Madrid ด้วยครับแล้วดูครับกดซ้ายลูกนี้ครับโอ้โหแรงจัดจัด เตโอเฮอร์นันเดส แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นแชมป์แรกในถิ่นสเปนของทางด้าน นัทเทิดของเราครับทำได้ครับเอาจนได้ครับสำหรับนัทเทิดครับโอ้โหเอาชนะวีริวไปได้5-0ครับถือว่า เกมมาขาดในช่วงท้ายๆนี่เองครับเอาครับแชมป์แรกครับซุปเปอร์โคปาครับโอ้โหแล้วจูดย้ายมาก็ได้ชูถ้วยแรกอะทางด้านของ Real Madrid เลยครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมครับ นี่ฮะก็รับชมบรรยากาศการรับถ้วยของ Real Madrid ครับลูกทีมนัทเทิดวันนี้ทำได้ครับ นี่เรียบร้อยครับโอ้ซุปเปอร์โคปาเป็นของเราครับ1ถ้วยมาแล้วครับปีนี้ไล่ล่าหาทุกถ้วยครับสำหรับนัทเทิดครับที่มาทำ Real Madrid ปีนี้ครับก็ทุ่มเงิน ที่เสริมตัวนักเตะเข้ามาก็ เยอะพอสมควรครับโอ้โหได้ถ้วยแรกมาทางบอร์ดผู้บริหารก็น่าจะพอใจครับถึงจะเป็นถ้วยเล็กก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับและก็เส้นทางของลาลีก้า สเปนก็ยังอีกยาวไกลครับ เอาละครับก็มาสรุปกันใน EP นี้นะครับก็แมตช์แรกเราเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเอสปันยอนไปได้4-1ครับแล้วก็ชนะซุปเปอร์คัพนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมา4-1ครับแล้วก็มาชิงซุปเปอร์โคปาครับกับทางด้านของเวียริวก็ได้แชมป์แรกมานะครับสำหรับลูกทีมของนาเทิร์ครับแล้ว EP ต่อไปครับเราจะมีเกมที่จะเจอกับทางด้านของเซบีย่านะครับแล้วก็มีบิ๊กแมตช์เอลกาซิโกกับทางด้านของ FC บาร์เซโลนานะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะส่วนตารางคะแนนตอนนี้เราก็นำเป็นที่1ครับแข่งไป20แมตช์นะครับชนะ17เสมอ1แพ้2ครับนำบาร์ซ่าอยู่4คะแนนนะครับผมก็ EP นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบาย